หนักเบานะคะ เพียง สองจุดสี่ กิโลกรัมนะคะ ของแบรนด์ NewWest นะคะ รุ่น สองห้าหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ลานสตาร์ทนะคะ เป็นลานดึงหนักนะคะ เวลาสตาร์ทนะคะ ลูกค้าอาจจะต้องออกแรงกระชากนิดนึงเนาะค่ะเหมาะมากนะคะ กับลูกค้านะคะ ที่ต้องการตัดแต่งกิ่งไม้ในที่สูงนะคะ หรือในพื้นที่จำกัดนะคะ หรือผู้สูงอายุนะคะ ที่ต้องการเลื่อยน้ำหนักเบานะคะ ตัวนี้เหมาะสมเลยค่ะ อุปกรณ์ของแถมในชุดก็พิเศษกว่ายี่ห้ออื่นมากนะคะ มีกระเป๋านะคะสำหรับเก็บเลื่อยนะคะ ที่สามารถใส่ไปได้พร้อมบาร์แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องถอดเลย เท่มากอันนี้ชอบ แล้วก็จะมีนะคะอุปกรณ์นะคะ มีบล็อกหัวเทียนนะคะไขควงหกเหลี่ยมให้นะคะ มีโซ่นะคะ ขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วของแบรนด์โอเรกอนเลยนะคะ แล้วก็มีกระติกผสมน้ำมันค่ะบาร์นะคะ ก็จะเป็นบาร์ของแบรนด์โอเรกอนโดยเฉพาะเลยค่ะ เป็นบาร์ขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วหัวเฟืองค่ะ ก่อนสตาร์ทนะคะ ก็ต้องเอาตัวกั้นแรงออกก่อนค่ะ วิธีเอาตัวกั้นแรงออกนะคะ ลูกค้าให้ดันตัวของลงค่ะ จากนั้นงัดตรงนี้ค่ะ นี่ แล้วก็ดึงฝาครอบกรองอากาศออก แกะอันนี้นะคะ จะเห็นลูกยางสีดำๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าให้เอาออกเลย แต่ถ้าสั่งซื้อกับหนูหนูเอาออกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปถึงลูกค้าสามารถเติมน้ำมันเชื้อเพลิงใช้งานได้เลยค่ะ เก็บเข้าเหมือนเดิม โอเคค่ะ เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะนะคะ ลูกค้าเวลาใช้งานก็อย่าลืมผสมสองทีเนาะ โอเคค่ะ ก่อนสตาร์ทก็ต้องแยกน้ำมันก่อนนะคะ โอเคค่ะ แยกน้ำมันให้เต็ม วงกลมใสๆนี้นะคะ แล้วก็สตาร์ทได้เลยค่ะ ด้านนี้นะคะ โช้คจะเป็นแบบงัดขึ้นงัดลงนะคะ ลูกค้า ให้งัดโช้คขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็สตาร์ทนะคะ เมื่อเสียงดังเหมือนเครื่องจะติดนะคะ ให้ดันโช้คกลับค่ะ หรือกำคันเร่งก็ได้นะคะ แล้วสตาร์ทใหม่ค่ะ เวลาลูกค้าดับเครื่องนะคะ ให้กดปุ่มสีแดงด้านบนได้เลยนะคะ เครื่องก็จะดับนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากได้เลื่อยยนต์ขนาดเล็กนะคะ น้ำหนักเพียง สองจุดสี่ กิโลกรัมนะ ไว้ตัดแต่งกิ่งนะคะ ในที่สูงหรือในพื้นที่จำกัดนะคะ แนะนำเลยค่ะ NewWest รุ่น สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ราคานะคะ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ได้อุปกรณ์ครบเซตตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรนะคะ หรือ add ไลน์ได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะคะ หรือลูกค้าจะกดสั่งซื้อใน TikTok ก็ได้นะคะ สินค้าพร้อมจัดส่งทั่วประเทศค่ะ สวัสดีค่ะ